น้องน่านผู้ปกครองมารับแล้วค่ะ
พ่อมาแล้ว
พ่อแกเขาไม่ว่างให้ฉันมารับแทน
ไม่ผมจะกลับกับพ่อเพราะรับปากไว้แล้ว
ก็บอกว่าเขาไม่ว่าง หูหนวกไง อย่าเรื่องมากนะโดนหวดอ่ะ
ไม่ผมจะกลับกับพ่อผมไม่กลับกับแม่ยาย
ฉันบอกแล้วไงว่าพ่อไม่ว่างดื้อเหรอฮะไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม
เออคุณคะใจเย็นนะคะค่อยๆคุยกับแกเถอะค่ะแกยังเล็กอยู่เลย
ฮะ
นาน นาน
แม่ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะทำไมต้องตีแกด้วย
ก็ลูกเธอมันดื้ออะ รู้ไหมว่าเวลาของฉันน่ะเป็นเงินเป็นทองมากแค่ไหนนี่ฉันยอมเสียเวลามารับแทนคุณโชคมันยังดื้อกับฉันอีกอะ ทำไมติดว่าฉันรับปากกับคุณโชคไว้ฉันไม่มาหรอก
ไม่เป็นไรนะคะดิฉันมารับแกแล้ว ฝากบอกคุณโชติด้วยว่าต่อไปนี้ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันดูแลลูกเองได้
ก็ดี อ่ะ วันนี้มันเกิดตาหน้าไม่ใช่เหรอคุณโชคฝากของขวัญมาให้
ขอบคุณค่ะ
อืม ตื้อจริงเลยนะเราเนี่ย
น่าน ไหนดูสิลูก คุณพ่อฝากอะไรมาให้ อืม นี่ไงลูก เป็นของที่น่านอยากได้พอดีเลยนะลูก